สวัสดีครับผม LK Auto นะครับวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับการติดตั้งชุดแปลงหน้านะฮะสำหรับตัว Fortuner 2.4V นะฮะตัวนี้ขับ 4 นะฮะแปลงเป็นตัว TRD 2 นะฮะแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะมาพร้อมกับตัวกันชนหน้าสีขาวมุกนะครับผมเบ้าไฟตัดหมอก TRD 2 นะฮะ ตัวลิ้นด้านล่างนะฮะ TRD 2 แท้นะฮะเป็นสีดำเงานะครับ black gloss นะครับผมเป็นดำเงา metallic นั่นเองนะฮะ ดูใกล้ๆนะครับเพิ่มความฉ่ำวาวนะฮะด้านล่างตัดด้วยสีเทาดำนะฮะเพิ่มมิติความสวยงามให้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัว Fortuner TRD 2 นะครับผมเดิมๆ standard จะเป็นสีดำด้านนะฮะแต่ตัวนี้ทางร้านนะฮะให้เป็นสีดำเงาเพื่อ เพิ่มมิติให้มันดูใหม่และก็ดูเงาฉ่ำวาวมากยิ่งขึ้นนะฮะด้านหลังก็จะมาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะครับผม TRD 2 เช่นเดียวกันนะครับผม และก็มีตัวลิ้นด้านหลังเนี่ยนะฮะเป็นสีดำเงานะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีเทาดำเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะครับเพิ่มความฉ่ำวาวให้กับตัวรถอย่างสวยงาม รถก็จะดูใหม่อยู่เสมอนะครับผม ตัวสีสามารถขัดเคลือบได้ตามปกติเลยนะครับตัวนี้นะฮะ งานดูใกล้ๆเลยนะครับผม เป็นสีดำเงา metallic 218 นะครับผม metallic สีน้ำเงินนั่นเองนะฮะ มันจะดูแวววาวมากเวลาที่โดนแดดนะครับผม ตัวสีก็เป็นสีขาวมุกนะฮะ070นะครับผม นะครับผม สวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะท่านใดสนใจที่จะแปลงหน้าหล่อๆแบบนี้นะฮะจากตัว standard นะฮะแปลงเป็น TRD นะฮะหรือจะแปลงเป็นตัว Legender นะฮะผมก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะฮะเข้ามาพูดคุยราคากับทางร้านของเราได้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กดติดตามโอเคไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ